ร้านคำล่าไม้เก่าสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมงานเสาไม้เต็งเนื้อแข็งคุณภาพสูง ทั้งแบบปั่นกลมและเสาเหลี่ยมสำหรับงานโครงสร้างโดยเฉพาะค่ะ รายการในชุดนี้ประกอบด้วยเสาปั่นกลมไม้เต็งขนาด 5.5 x 5.5 นิ้ว ถึง 6 x 6 นิ้ว ยาว 3 เมตร รวมทั้งหมด 120 ท่อน ไม้ทุกต้นผ่านการไสขัด ปั่นกลม และเก็บผิวละเอียดทั้งต้น ให้ผิวไม้เรียบเนียนได้รูป พร้อมใช้งานจริงในงานก่อสร้าง เสาเหลี่ยมไม้เต็งขนาด 3.5 x 3.5 นิ้ว ยาว 3 เมตร จำนวน 38 ท่อน เป็นไม้หน้าเรียบ คมชัด ได้ขนาดเต็ม เหมาะสำหรับใช้เป็นโครงสร้างรองรับในบ้านไม้ ไม้เต็งเป็นไม้เนื้อแข็งมาก ทนแดดทนฝน รับน้ำหนักได้ดี เหมาะกับงานบ้านไม้ ศาลา โครงสร้างหลัก และงานโชว์ไม้จริงทุกประเภท งานชุดนี้จัดส่งให้ลูกค้าถึงอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยค่ะ ทางร้านขอขอบพระคุณที่ไว้วางใจเลือกใช้ไม้จากร้านเรามากค่ะ เรารับผลิตเสาไม้ตามขนาด พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่ รีโนเวท หรืองานสั่งผลิตเฉพาะแบบ สามารถส่งแบบขนาด หรือจำนวนที่ต้องการมาที่ร้านคำล่าไม้เก่าได้เลยค่ะ